สวัสดีค่ะ พบกับหมอดาราวดีนะคะ เดี๋ยววันนี้มาตอบคำถามนะคะ มีคนไข้ถามมานะคะว่า ไปตรวจแล้วพบว่าเป็นท้องลมนะคะ และหมอแนะนำว่าให้ขูดมดลูก ไม่อยากไปขูด จะเป็นอะไรไหมนะคะ ค่ะ พูดถึงท้องลมก่อนนะคะ ท้องลมคือการตั้งครรภ์ ที่มีถุงการตั้งครรภ์อยู่ในมดลูก แต่ว่าไม่พบตัวเด็กนะคะ ซึ่งวินิจฉัยจากอะไรได้บ้าง อาจจะครั้งแรกไปตรวจอัลตราซาวด์เห็นถุงการตั้งครรภ์ข้างในไม่มีตัวเด็ก แต่อาจจะเห็นอาหารเลี้ยงตัวอ่อน แล้วก็ตรวจติดตามไปนะคะ ถุงการตั้งครรภ์โตขึ้น ก็ยังไม่มีตัวเด็ก หรือ ถุงการตั้งครรภ์หน้าตาบิดเบี้ยวนะคะ มันอาจจะบีบบูบี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีเลือดออกทางช่องคลอดด้วย นะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการวินิจฉัยว่าเป็น ท้องลมนะคะ ะเมื่อวินิจฉัยว่าเป็นท้องลม แล้ว ที่คุณหมอแนะนำให้ขูดมดลูก ถ้ายังไม่ไปขูดจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะคะ อันแรกเลยก็คือต้องบอกว่าท้องลมเนี่ย อาจจะแท้งเองได้นะคะ โดยที่อาจเป็นกระบวนการที่ร่างกายจะจัดการตัวเองนะคะ โดยมีการ บีบ อาจจะปวดบีบๆที่ท้องน้อยนะคะ เหมือนเป็นการ บีบเพื่อกระตุ้นให้ตัวถุงการตั้งครรภ์นี้ออกมาเอง ก็จะมีอาการปวดท้องน้อยนะคะ แล้วก็อาจจะมีเลือดออกทางช่องคลอดได้นะคะ ซึ่งตอนแรกๆอาจจะมีออกเล็กน้อย แต่พอสักพักมันก็อาจจะออกเยอะขึ้นนะคะ อาจจะมีลิ่มเลือด และก็ถ้าเกิดว่ามีกระบวนการแท้ง ก็จะมีถุงการตั้งครรภ์หลุดออกมา ซึ่งก็ต้องไปดูอีกทีนึงนะคะว่าแท้งครบหรือไม่ครบนะคะ คือถ้าออกมาทั้งถุงเป็นลักษณะเหมือนพุงปลา แล้วก็เป็นเป็นถุงกลมๆเลยนะคะ ก็ถือว่าแท้งครบ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเศษเยื่อๆนะคะ มีการ เป็นรอยเหมือนฉีกๆ แล้วเป็นชิ้นๆเล็กๆเนี่ย และหลังจากที่หลุดออกมาแล้วยังมีอาการปวดท้องอยู่ เลือดออกยังมีปริมาณมากอยู่นะคะ เลือดเป็นก้อนๆเนี่ย ก็เป็นอาการที่บอกว่าแท้งไม่ครบนะคะ แท้งไม่ครบนี่จำเป็นที่จะต้อง อทำการดูแลต่อนะคะ ก็คืออาจจะเป็นการขูดมดลูกหรือใช้เครื่องดูด ที่เป็นการดูดเอาชิ้นส่วนของ ถุงการตั้งครรภ์ออกมาจากตัวมดลูกนะคะ เนาะอ่ะอันนี้กรณีที่ปล่อยให้แท้งเองนะคะ เนาะ ก็คือถ้าเกิดว่า ไม่อยากที่จะอ่ะต้อง รอนะคะ ให้แท้งเองและต้องรอดูว่าจะออกมาครบหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเวลาคนไข้ดูดูเองที่บ้านเนี่ย มันก็อาจจะเป็นการยากนะที่จะดูได้ว่าเนี่ยตอนเนี้ยเราแท้งออกมาหมดแล้ว หรือเราแท้งแล้วมันยังมีบางส่วนที่ค้างอยู่ในร่างกายนะคะ มันก็ค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นก็มีทางเลือกนะคะ ก็คือเป็นการขูดมดลูกนะคะ เหน็บยาเพื่อให้ปากมดลูกเปิด แล้วก็ไปขูดมดลูกนะคะ หรือเหน็บยาให้ถุงการตั้งครรภ์มันหลุดออกมา แล้วก็เช็คเนี่ยแหละ ถ้าออกไม่หมดก็ไปขูดมดลูก หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเขาจะมีเครื่องเครื่องดูดนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่แบบดูดถุงการตั้งครรภ์ออกมานะ ซึ่งอันนี้อาจจะไม่ได้มีทุกโรงพยาบาลนะคะ ก็ต้อง ก็ต้องอคุยกับคุณหมอว่ามีเครื่องมือแบบไหนนะคะ อ๋อ นะคะ ซึ่งการที่ทำที่โรงพยาบาลเลยทั้ง ให้สิ้นกระบวนการนะคะ ทั้งการเหน็บยา การขูดมดลูกหรือการดูดออกมาเนี่ย มันก็เหมือนเป็นการดูแลแล้วก็จบไปในขั้นครั้งเดียวเนาะ ดีกว่าการที่แบบกลับไปที่บ้านแล้วก็รอ รอเอาเมื่อไหร่จะแท้ง แท้งแล้วแท้งหมดหรือเปล่า ถ้าแท้งไม่หมด ถ้าแท้งไม่หมดแล้วไม่รู้ตัวนะ แล้วปล่อยทิ้งไว้นานๆเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเลือดออกเยอะ ซีด ความดันต่ำ หรือมีการติดเชื้อได้จากเศษชิ้นเนื้อที่ค้างอยู่ในตัวมดลูกเนี่ย มันก็เหมือนมีเชื้อแบคทีเรียเข้าไป ถ้าไปอยู่เนี่ยมันทำให้เกิดการอักเสบในโพรงมดลูกได้นะคะ ซึ่งก็เป็นภาวะที่อันตรายอีกนะคะ ค่ะ โอเค ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์จากการฟังคลิปนี้นะคะ ค่ะ นี่เป็นเรื่องราวจากหมอดาราวดีนะคะ ขอให้มีสุขภาพดีและมีความสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ